1 ปีเต็มครับกับการทำโคกหนองนาณ ที่แห่งนี้นะครับ บนพื้นที่ 4 ไร่นะครับ ก็อยากจะกลับไปอยู่บ้านนะครับ เวลาที่เรา เกษียณครับ เบื่อจากการทำงานนะครับ ก็อยากจะกลับไปทำเกษตรพอเพียงอยู่บ้านนะครับ แต่ตอนนี้ก็ ครบ 1 ปีแล้วครับ ก็กำลังเร่งทำนะครับ ก็เราต้องทำตอนที่เรา ยังมีกำลังอยู่นะครับ และก็เรามีกำลังทรัพย์อยู่นะครับ เพราะว่าตอนนี้เราก็ทำงานประจำอยู่ครับ ก็ ทำตรงนี้ให้มันเสร็จ แล้วก็ค่อยไปกลับไปอยู่ทำต่อนะครับ ก็ต้องทำไว้นะครับ ถ้าคนไหนที่อยากจะกลับไปอยู่บ้านนะครับ ก็อยากให้ทำตอนที่เรามีกำลังทรัพย์กำลังเงิน และก็กำลังกายนะครับ พอวัยเกษียณแล้ว เรากลับไปอยู่บ้าน เราก็จะไม่ได้ทำอะไรที่มากมายนะครับ ก็อยากทำตรงนี้ให้เป็นแบบซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ ก็เดินเข้าไปแล้วก็ต้องมีทุกอย่างที่เราอยากกินนะครับ พวกทุกอย่างที่เราชอบนะครับ ปลูกทุกอย่างที่กินได้นะครับ ครับผมก็ต้องมีทั้งเป็ด ทั้งไก่ ทั้งปู ทั้งปลานะครับผมก็อยากทำตรงนี้ให้ ดีนะครับ แล้วก็กลับไปอยู่บ้านพร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัวนะครับผม ก็อยากอยู่แบบพอเพียงครับ ก็ชีวิตการทำงานก็ อยากจะพอแล้วนะครับผมอีกไม่นานก็คงได้กลับไปอยู่บ้านครับ โอเคครับ